ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ กับรายการอีสานบ้านเฮาไดมอนด์ไดอารี่และดิฉันจงอางครังซอดแจ้งหมอลำนามวิหคเมียงหัวหน้านกพงศกรค่ะ วันนี้เราจะมาดูวิถีคนอ้วนค่ะ ขณะนี้ก็เวลาเกือบตี 1แล้วค่ะ เออบ่แมนเกือบตี 2แล้วค่ะ วิถีของคนอ้วนเขาทำอะไรกันนะคะ นี่ค่ะหัวโจก
กินข้าวพี่น้องหิวข้าวหลายเฮ็ดเวียก
พระเอกหนุ่มหนาคือจังบักแตงโมพระเอกหนุ่มหนาคือจังบักพระเอกหนุ่มหนาคือเป็นเปี้ยงบักแตงโมไปโยทีละก่อนค่ะอีหยังหัน
อันนี้กำลังจะทำไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋น
บอกว่ามึงสิทอดซื้อมึงยังสิตุ๋นอีก
ไข่ตุ๋นใส่ปลาร้า
โอ้
แต่เช้า
อันนั้นน้องข้าวสากค่ะ
อย่างค่ะ
เอาเทลงนี่ได้ไหมพี่นี่
ยูเลียดากค่ะ
เทลง
น้องยูเลียค่ะ
เท่อย่าง
เทลงบ่
เนี่ยแกง
กูอุ่นเหรอแม่
โอ้ยพอแล้วมันจะเละ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งให้มันแห้ง
เขานี่เขาสะบัดอย่างนี้นี่สะบัด
ไม่ได้มันหนัก
เอาทำดู
ไม่ได้กินดีดอกไม่เอาเดี๋ยวหล่น
ให้ นู่นนี่อีนี่มันอยู่นู่นนะไปรับเอาเร็วๆโยนรับเร็วๆพ่อครัวเขาต้อง